สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ Motorway News วันนี้เรามีข่าวสารมอเตอร์เวย์ใหม่สามสายทางมาฝากนะคะเป็นเรื่องอะไรบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องนี้นายสราวุธทรงศรีวิไลอธิบดีกรมทางหลวงเปิดเผยถึงผลประชุมคณะกรรมการนโยบายการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนหรือคณะกรรมการ พี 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 สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือสครว่าได้พิจารณาเห็นชอบโครงการการให้เอกชนร่วมลงทุนพัฒนาและบริหารจัดการที่พักริมทางบนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขหกสายบางปะอินนครราชสีมาประกอบด้วยที่พักริมทางแปดแห่ง และหมายเลขแปดหนึ่งสายบางใหญ่กาญจนบุรีประกอบด้วยที่พักริมทางสามแห่ง รวมถึงการให้เอกชนร่วมลงทุนโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขแปดสองสายบางขุนเทียนบ้านแพ้วสำหรับการดำเนินงานและบำรุงรักษาสำหรับการร่วมลงทุนพัฒนาและบริหารจัดการที่พักริมทางบนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขหกสายบางปะอินนครราชสีมาและหมายเลขแปดหนึ่งสายบางใหญ่กาญจนบุรีมีแผนเปิดทดลองบริการพื้นฐานได้แก่ห้องน้ำที่จอดรถและร้านค้าบางส่วนภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเปิดให้บริการเต็มรูปแบบพร้อมสายทางหลักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนโครงการร่วมลงทุน โอ แอนด์ เอ็ม Motorway เอ็ม แปดสอง บางขุนเทียนบ้านแพ้วเพื่อการก่อสร้างงานระบบพร้อมทั้งการดำเนินงานและบำรุงรักษาเป็นการลดภาระงบประมาณภาครัฐในการก่อสร้างและบำรุงรักษาตลอดอายุโครงการรวมถึงให้เอกชนดำเนินงานระบบอำนวยการและบริหารจัดการจราจรตลอดจนดูแลบำรุงรักษาบูรณะและบริหารจัดการตลอดระยะเวลา สามสิบสอง ปีนับตั้งแต่เริ่มลงมือก่อสร้างงานระบบค่ะ และครั้งหน้ากลับมาติดตามข่าวสารจากมอเตอร์เวย์ได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ